ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอนะครับ เราได้พระสมเด็จ ที่อยู่ในเลี่ยมกรอบโบราณนะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์คะแนนนะครับปีศูนย์เก้านะครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบโบราณซึ่งเก่ามากนะครับ เก่าจริงๆ คราวนี้ว่า ด้วยตัวเลี่ยมนะครับเทคนิคการเลี่ยมสมัยโบราณนะครับ ช่างเลี่ยมใช้พลาสติกสีขุ่นนะครับ อยู่ด้านหน้าและพลาสติกแผ่นใสเป็นด้านหลังนะครับ แล้วก็อัดประกบไปที่องค์พระนะครับ นะฮะ ซึ่งอาจจะทำให้พระแตกหักเสียหายได้ เราจะมาแกะกรอบพลาสติกนี้กันออกนะครับ ด้วยความระมัดระวังนะครับต้องใช้ ฝีมือสักเล็กน้อยนะครับวันนี้ ก็เลยจะขอนำเสนอ นะครับเราก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับว่าจะใช้เทคนิคอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมีครีม มีไฟแช็กนะฮะ เพราะว่าก็คงมีวิธีเดียว ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือใช้ความร้อนนะครับทำให้พลาสติกอ่อนตัวนะครับ อย่าเอาครีมไปบิดเด็ดขาดนะครับไม่งั้นพระแตกแน่นอนครับผม ครับเริ่มแรกก็จะ จุดไฟนะครับ มุมใดมุมหนึ่งก่อนนะครับ จับให้ถนัดมือนะฮะ จุดที่มุมนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับดูตามกันไปเรื่อยๆครับ <coughs> เนี่ยฮะจนไฟลุกเสร็จแล้วก็ ดับก่อนนะครับพลาสติกตรงขอบนี้จะเริ่มนิ่มๆนะครับ จะร้อนมากนะครับถ้าใช้มือเปล่าหยิบ อาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะครับ ก็ค่อยๆแงะก่อนครับ เพราะว่าพลาสติกยัง ติดกาวกันแน่นอยู่ ต้องค่อยๆแงะให้มันเผยอขึ้นมาก่อนนะฮะ เบาๆมือนะครับระวังมันจะ ถลำเข้าไปโดนองค์พระนะครับ อ่าค่อยๆง้างออก ทีละมุม ทีละชิ้นนะครับ ค่อยๆทำไปไม่ต้องเร่งรีบนะครับ ต่อไปอีกมุมหนึ่งค่อยๆไล่ทีละมุมละมุมนะครับ ถ้าเป็นพวกเหรียญกิ่งรูปหล่ออะไรเนี่ยอาจจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ครับบางทีก็ใช้ครีม บิพลาสติกออกไปเลยนะครับแต่อันนี้เป็นผ้าเนื้อผงนะต้องระวังอย่างมากเลยครับ ไม่ออกนะครับเดี๋ยวต้องใช้ความร้อนเพิ่มสักหน่อยนะครับ เนี่ยครับ <coughs> นะครับ ค่อยๆลน แล้วก็แคะแงะออกทีละขอบทีละขอบนะครับ ทีละชิ้นเล็กๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนรอบนะครับถ้าอ่อนตัวแล้วก็อาจจะใช้ครีมจับ จับบางมุมนะครับ ให้เขาค่อยๆไปเยอะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แหม พระก็ค่อนข้างมีราคานะครับ ก็เลยต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับ นะครับ ตอนนี้มือมือที่จับอีกมุมก็เริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจจะต้องใช้ครีมสองอันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยู่ครับ อาจต้องใช้ครีมสองอันครับ
ในสมองน้องฟ้าถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงพอควร อาจจะเป็นตอนที่เล่นเล่นพระแล้วตกไปโดนอะไร หรือไม่ก็ อาจจะตกใจจน
แต่เราก็เริ่มมาถูกทางแล้วนะครับ
เป็นแบบนี้
มุมมุมหนึ่งก็เริ่มเผยออกมาแล้วเดี๋ยว จุดอีกมุมข้างบนนี้นะครับ ให้เขาค่อยๆหลุดออกทีละขอบนะครับเป็นขอบเป็นขอบเป็นด้านไปนะครับ เป็นด้านๆไป
ของแบบนี้ต้องใช้เวลา แต่สิ่ง ที่มีความรู้สึกก็คือ เว้นความทรงจำของฟ้าให้กับคนมาได้เร็วที่สุด
แงะออกนะครับแงะออก
และพี่หมิงคิดว่า
พยายามระวังให้อย่าไปโดนองค์พระนะครับ เราแงะออก ด้านหน้านะครับเราไม่ได้ปาดเข้าไปข้างในนะครับ
อาจจะต้องค่อยๆประสานกันไป
ใช้วิธีแงะให้เข้าไปเยอะออกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้อง ใช้วิธีการรักษาที่รุนแรงขึ้นไปอีก
ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ นะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยได้ทำแบบนี้บ่อยๆหรอกครับพอดี มีเคสนี้เข้ามาก็เลยอ่ะไหนๆก็จะได้แกะแล้วมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันไปพร้อมๆกันเลย ผมก็เป็น ได้ฝึกฝีมือไปด้วยนะครับ พอนานๆทำทีก็อาจจะหลงลืมนะครับอาจจะไม่ชำนาญ ก็เลยทำเป็นคลิปไว้ให้ดูนะครับเผื่อวันหน้าวันหลังมีพระสไตล์นี้มาอีกนะครับ ก่อนที่จะแคะ จะแกะพลาสติกครั้งต่อไปนะครับอาจจะต้องมาย้อนดูคลิปกันก่อนครับว่าวิธีทำทำยังไงนะครับเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำนะครับ นานๆได้ทำทีก็เก่งๆเหมือนกันครับ
ราชการของสิบตำรวจโทหญิงทำร้ายร่างกายทหารหญิงพบว่ามีการกระทำผิดต่อเกณฑ์ควบคุมการปฏิบัติของกำลังพลจริง ต้องพิจารณาในขั้นตอนต่อไป พนักงานสอบสวนสภ.หัวหินนัดหมายแฟนของสิบตำรวจโทหญิงนายเก้าฝากขังศาลจังหวัดหัวหินพรุ่งนี้
นะครับนี่เริ่มเพเยอขึ้นแล้วครับ เราใช้วิธี แคะขึ้นข้างบนนะครับไม่ได้ไม่ได้เอามีดไปปาดเข้าไปข้างในนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าโดนองค์พระไปนี่โอ้โห เสียใจแย่นะครับอันนี้เริ่มออกมาแล้วครับด้านหนึ่งครับด้านซ้ายกับอีกด้านล่างนะครับ ต่อไปเหลือด้านขวานะครับ <coughs> ก็น่าจะมาถูกทางแล้วครับตอนนี้เหลืออีกด้านหนึ่ง เพิ่มความร้อนสักหน่อยนะครับ นะครับ แงะขึ้นนะครับแงะขึ้นอย่าให้โดนองค์พระ นี่นะครับแงะขึ้น ถ้าใช้ความร้อนนะครับเพราะก็เป็นแผ่นพลาสติกนะครับ ถ้าโดนความร้อนเขาก็จะสามารถอ่อนตัวแล้วก็ สามารถ แกะออกอย่างง่ายดายนะครับ เราไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ แต่ขอให้ใช้ค่อยๆเบามือนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ งานแบบนี้ถ้ารีบปุ๊บนี่โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ แตกมาแล้วแย่เลย อ่า ตอนนี้ออกครบสามด้านแล้วนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านล่าง เหลือ เหลือด้านบนนะครับ เดี๋ยวด้านบนนะ เดี๋ยวเพิ่มความร้อนอีกสักหน่อยครับ เอาครีมจับมุมนี้ไว้ก่อนให้ถนัดมือนะครับ ระวังพระร่วงตกแตกไป
อิหยังก่อน ซื้อยางมันยังไง
นี่นะครับ ค่อยๆแงะ ค่อยๆแงะนะครับ เออ นี่นี่ ครับ เปิดออกไปเลยครับทีนี้ พอด้านบนนิ่มอ่อนตัวแล้วนะครับ เปิดออกไปเลย นะครับ จะเห็นว่าพระนะครับ ติดอยู่กับแผ่นหลังเลยนะครับ เพราะว่ากาวที่เขาใช้อัดพลาสติกนะ ตั้งแต่ครั้งที่เลี่ยมครั้งแรกนะครับ ก็จะละลายมาติดกับองค์พระนะครับ ทำให้พระติด หลังด้านหลังติดกับแผ่นพลาสติกเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาหาวิธีเอาออกอย่างนุ่มนวลนะครับ ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เปิดออกมาได้แล้วนะครับ เหลือแต่เอาพระออกจากชิ้นพลาสติกแผ่นข้างหลังนะครับ มาดูก่อนว่าจะเอาออกได้วิธีไหนบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าขยับออกมาเลยนี่จะแตกไหมนะครับ ต้องค่อยๆดูนะครับ ก็น่าจะขยับได้อยู่ อ่า นี่นะครับ แกะแค่เบาๆก็ออกได้นะ โอ้ ปรากฏว่า มีเนื้อ พระนะครับ ติดอยู่ที่มุมหนึ่งนะครับ ด้านหลัง นะครับ น่าจะเป็นน้ำยาพลาสติกนะครับ เนี่ย ตรงนี้ครับ เนี่ย น้ำยาพลาสติกละลายมาติดกับองค์พระนะครับ ที่มุมหนึ่งนะครับ แหม เนี่ยครับ เป็นก้อนเลยครับ ติด แหม น่าเสียดายครับ เพราะว่าตอนเลี่ยมครั้งแรกพระน่าจะสมบูรณ์นะครับ แต่ตอนแกะออกนี่ก็ นะครับ ก็ต้อง ยอมรับสภาพนะครับ มันจำเป็นนะครับ ในเมื่อการเลี่ยม ในสมัยโบราณอาจจะไม่เรียบร้อยนะครับ นะฮะ เนี่ย ทำให้เนื้อเนี่ยหลุด ไปก้อนหนึ่งนะครับ ข้างหลัง แต่ก็ยังถือว่าพระยังสมบูรณ์อยู่นะครับ เนี่ยหลุดไปก้อนหนึ่งนะครับ นี่เป็นจุดเลยนะครับ แต่ก็ไม่เสียหายอะไรครับ นิดหน่อย ดีกว่าให้พระแตกไปเลยนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เท่าที่ทำได้ นี่นะครับ พระที่เคยเลี่ยมพลาสติกนะครับ ส่วนมากมักจะมีรอยดินสอดำแบบนี้ข้างองค์พระนะครับ เพราะช่างเขาจะใช้พระทาบลงไปแล้วก็เอาดินสอขีดวัดขนาดนะครับ เรามักจะเจอพระที่เลี่ยมโบราณนะครับ เลี่ยมกันน้ำอัดพลาสติกเนี่ย จะเจอขอบดำๆแบบนี้เสมอๆนะครับ เนี่ยครับ ก็เลยส่องให้ดูก่อน อ่า เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนครับ เดี๋ยวสักครู่เอามารีวิวไปพร้อมกันนะครับ พระองค์นี้ก็ มีผู้ใหญ่ท่านให้ยืมมานะครับ ท่านก็ฝากให้เรามาช่วยแกะออกให้ ก็เลยต้องอัดคลิปไว้ให้ดูนะครับว่าเสียงมากครับงานนี้ ครับผม นี่นะครับ หลังจากเราเก็บอุปกรณ์ พระที่เราแกะออกมาได้แล้วก็สวยงามนะครับ สภาพสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาส่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ก็คือพระสมเด็จบางขุนพรหม ปีศูนย์เก้านะครับ พิมพ์คะแนนจิ๋วนะฮะ จะองค์เล็กเล็กมากนะครับ ขนาดประมาณ ความสูงน่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ความกว้างก็ประมาณ หนึ่ง เซนนะครับ เนื้อพระจะจัดมากเลยครับ ตามแบบฉบับของพระบางขุนพรหมปีศูนย์เก้านะครับ เนี่ย นะครับส่องดูแล้วเนื้อหามวลสารนะจัดจ้านนะครับ พระปีศูนย์เก้าเป็นพระที่มีมวลสารเดิมนะผสมอยู่มากที่สุดนะครับ นะ จัดจ้านนะครับ ก็จะมีลักษณะเนื้อที่เข้มข้นนะครับ มีคราบแป้งเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ปีศูนย์เก้าจะมีคราบแป้ง ขาวๆโรยพิมพ์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะ <coughs> ไม่เรียบเสียทีเดียวนะครับ จะเป็น ขรุขระนะครับ เนี่ยครับ นี่คือเอกลักษณ์ของปีศูนย์เก้าครับ จะผิวจะไม่เรียบเสียทีเดียวนะครับ จะลักษณะขรุขระ นี่อย่างนี้นี่ นะฮะ ชัดๆกันอย่างนี้ นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นปาดๆหน่อย นี่ครับ เป็นเอกลักษณ์ของเนื้อพระศูนย์เก้าเลยนะครับ สวยงาม จี๊ดจ๊าดเลยครับองค์นี้ ครับผม ด้านหน้าจะปรากฏคราบแป้งเสมอนะครับ ปีศูนย์เก้า ยกเว้นพระบางองค์ที่โดนล้างมามากๆนะครับ โดนใช้โดนล้างมาอาจจะคราบแป้งหายไปบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆที่รับชมคลิปนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ วันหน้ามีโอกาสอันดีเดี๋ยวผมจะนำมาเสนอองค์ใหม่ให้ชมอีกครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ